หลังจากตึงเครียดมาหลายวัน เอาละตอนนี้ถามว่าตึงเครียดไหมก็ตึงเครียดอยู่ เพราะว่าทั่วโลกก็รอดูนะครับ ว่าทางด้านของอิหร่านจะมีการตอบโต้โจมตีกลับมาอิสราเอลเมื่อไหร่และด้วยวิธีการไหน แต่ล่าสุดนี้ปรากฏว่าสื่อตะวันตกเขารายงาน โดยอ้างแหล่งข่าวที่เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่าน สาม คนด้วยกัน ให้สัมภาษณ์บอกเอาไว้ว่าทางอิหร่านนั้นกำลังรอดูผลการประชุมเจรจาเพื่อหยุดยิงในพื้นที่ฉนวนกาซาซึ่งการเจรจาหยุดยิงที่ว่านี้จะมีขึ้นวันพรุ่งนี้นะครับ สิบห้า สิงหาคม หกเจ็ด สถานที่ยังไม่แน่ใจว่าจะเกิดขึ้นที่อียิปต์หรือว่าที่กาตาร์แต่ว่าการประชุมหยุดยิงนั้นมีคนกลางทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งกาตาร์แล้วก็อียิปต์ด้วย แต่ที่ต้องรอดูต่อก็คือคู่กรณี อิสราเอลกับกลุ่มฮามาสจะมาไหม แล้วมาเสร็จเนี่ยจะสามารถตกลงนำไปสู่การหยุดยิงได้หรือเปล่า ท่ามกลางกระแสข่าวที่หลายคนวิเคราะห์กันว่าอิสราเอลอาจจะไม่ต้องการให้สงครามนั้นยุติลงก็ได้ รวมไปถึงรัฐมนตรีฝ่ายขวาจัดของทางอิสราเอลด้วย อันนี้คือส่วนแรกก่อนฮะ ส่วนที่สองถัดมาในกลุ่มฮามาสที่ก่อนหน้านี้มีข่าวบอกมาว่าพร้อมที่จะทำตามข้อเสนอของทางประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐกับแผนการในการหยุดยิงที่มีด้วยกันทั้งหมด สาม เฟส แต่ว่าทีนี้เองเนี่ยอิสราเอลยอมรับแผนการนั้นได้หรือไม่ เพราะว่าไบเดนเขาเสนอมาตั้งแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกเจ็ด ที่ผ่านมาแล้วนะครับ รวมถึงทางด้านของอิหร่านที่เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่สำคัญด้วย อิหร่านเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ แต่จะไม่ได้หารือโดยตรง เพราะว่าไม่ใช่คู่ขัดแย้งโดยตรง คู่ขัดแย้งโดยตรงก็คืออิสราเอลกับกลุ่มฮามาส แต่ว่าทีนี้เองเนี่ยอิหร่านเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ เพื่อจะไปดูท่าทีอิสราเอลเป็นหลักนี่แหละครับ ว่าจะมีการซื้อเวลาออกไปอีกหรือเปล่า โดยข่าวที่สื่อตะวันตกลงเอาไว้เนี่ยเขาระบุว่าเจ้าหน้าที่ของอิหร่าน มีการกล่าวว่าถ้าหากอิสราเอลซื้อเวลาเนี่ยอาจจะทำให้อิหร่านตัดสินใจจำเป็นต้องโจมตีแล้วก็ตอบโต้อิสราเอลเพื่อเป็นการล้างแค้นกรณีการเสียชีวิตของแกนนำของกลุ่มฮามาสที่เกิดขึ้นในกรุงเตหะรานของอิหร่าน แล้วขณะเดียวกันการส่งเจ้าหน้าที่ไปร่วมการประชุมด้วยครั้งนี้ของทางอิหร่านนั้น จะเป็นการรักษาช่องทางการสื่อสารระหว่างสหรัฐอเมริกากับทางด้านของอิหร่าน เพื่อไม่ให้เกิดการคำนวณที่ผิดพลาด ไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้การโจมตีที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ บานปลายกลายเป็นสงครามใหญ่ในภูมิภาคตะวันออกกลางก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเลยมองในทั้งสองทางเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่ว่าการโจมตีตอบโต้อาจจะไม่เกิดขึ้น หรืออาจจะหาทางออกที่ดีได้โดยการเจรจาหรือไม่ แต่ทีนี้ในมุมมองของอาจารย์มาโนชอารี ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านตะวันออกกลางก็บอกนะครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยอิหร่านถ้าหากว่าได้รับทราบผลการประชุมในวันพรุ่งนี้ สิบห้า สิงหาคมเป็นที่น่าพอใจ อิหร่านอาจไม่โจมตีโดยตรง แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ตอบโต้อิสราเอลนะ อาจจะใช้รูปแบบวิธีการอื่นในการตอบโต้อิสราเอลก็ได้ เช่น การต่อสู้ใต้ดิน หรือแม้กระทั่งการลอบสังหารนะครับ นี่คือจุดแรกก่อนนะครับ รอดูซิว่าตอนจบจะเป็นอย่างไรสำหรับความขัดแย้งระหว่างอิสราเอล ฮามาส แล้วก็ทางด้านของอิหร่านกับพันธมิตรนะครับ